ครูเอ้หมออักษรจะมาคุยเรื่องขิงกันนะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษคือพี่แอมมี่ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่าน ก็ พี่เอมมี่ก็เป็นครูจิตอาสากสิกรรมธรรมชาตินะคะ ของศูนย์เรียนรู้กสิกรรมธรรมชาติเพชรบูรณ์ นะคะ วันนี้ก็ ครูเอก็ชวนมานะคุยเรื่องขิง ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่ากำลังปลูกอยู่
ตอนนี้ก็ปลูกขิงที่เขาค้ออะค่ะก็เหมือนกับว่าขิงมันก็เริ่มจะแบบเริ่มโตแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้มันก็เริ่มจะมีวัชพืชขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะยังโตไม่ค่อยเต็มที่บ้างพอดีเห็นพี่เมี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับทางด้าน วิธีการปลูกแบบมาบเอื้องนะคะเลยจะมาขอความรู้จากพี่เอมี่หน่อยนะคะ
นะ โอเค แต่จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆท่านก็คงทราบนะคะว่าครูเอก็จบแพทย์แผนไทยเหมือนกันเนาะจริงๆเนี่ยบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเราต้องปลูกขิงใช่ไหมอยากให้ครูเอเล่านิดนึงค่ะว่าจริงๆแล้วขิงที่เราปลูกเนี่ยมันมีสรรพคุณยังไงบ้างนะคะ
ค่ะก็อย่างก่อนหน้าเนี้ยเหมือนกับที่ครูเอ้เคยทำคลิปเกี่ยวกับขิงมาแล้วนะคะขิงจริงๆอะตอนเนี้ยคนนิยมกันมากเลยเพราะว่ามีสรรพคุณในการแก้ไอแก้หวัดแก้เจ็บคอนะคะและยังสามารถช่วยแก้คลื่นเหียนได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะคนก็เลยเหมือนกับว่าพยายามหามาเสริมภูมิคุ้มกันตัวเองกันในช่วงนี้ค่ะเพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราดูจากผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะเขาก็จะมีการบอกว่า
ค่ะ
ขิงถ้าเปรียบเทียบกับกระชายกระชายอาจจะมีฤทธิ์มากกว่าขิงประมาณ10เท่าแต่ก็ถือว่าขิงเนี่ยมันก็สามารถมีสรรพคุณในการช่วยต้านหรือเสริมภูมิคุ้มกันได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ จริงๆจะว่าไปแล้วนะเราทานขิงเนี่ยเราชินกับการทานขิงเนาะนะคะเรามีน้ำขิงใช่ไหมคะเรามีการทานขิงในหลายๆหลายๆอาหาร นะคะเช่นอะไรอะไก่ผัดขิงอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นอาหารที่เราทานประจำวันอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็
อืม
นี่ก็อยากรู้จริงๆนะว่าน้องเอ้ปลูกอะมากน้อยขนาดไหนนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ปลูกที่เขาค้อประมาณเกือบ5ไร่ค่ะ
อืมค่ะ
ปลูกมาได้สักประมาณเดือนกว่าๆแล้วอะค่ะก็จริงๆก่อนที่จะปลูกขิงเนี่ยก็ต้องเตรียมพื้นที่พอสมควรโหตั้งทั้งแบบมีการยกร่องทั้งไถทั้งปรับที่ค่ะ
อืม ค่ะแล้วก็ขิงเนี่ยจริงๆแล้วมันเหมาะกับดินร่วนปนทราย
อา
นะคะเพราะว่ามันไม่ค่อยชอบน้ำขัง แล้วก็เราถึงต้องยกแปลงขึ้นมาให้มันสูงหน่อยพูนขึ้นมาให้สูงประมาณ5 เซน10เซนอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะปลูกขิง
อืม ใช่ แล้ว แล้วขิงนิยมปลูกที่เขาค้อมากเลยค่ะเหมือนปลูกแล้วงามแล้วเขาก็พวกม้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิยมมาปลูกกัน
เนาะแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่า เวลาที่เราปลูกขิงเนี่ยดินเราจะถูกคือมันใช้ปุ๋ยเยอะนะคะมันใช้แร่ธาตุมากมายในการที่จะไปเลี้ยงตัวมันเองได้นะคะพอไปสักพักหนึ่งเราจำเป็นจะต้องบำรุงดินนะคะ
อืมใช่
งั้นเวลาที่เราปลูกไปเนี่ยเวลาเราให้ปุ๋ยมันเมื่อกี้น้องเอถามเรื่องเราจะให้ปุ๋ยยังไงอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีเรื่องปุ๋ย
พอตอนนี้คือประมาณเดือนหนึ่งละ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ไม่ต้องบอกวิธีปลูกเนาะมันไม่ได้ยากอะไรนะคะก็เอาไปลองดูจริงๆแล้วขิงในประเทศเราเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรนะหลายสายพันธุ์
อืม
นะคะขิงในประเทศเราเนี่ยรสชาติมันจะร้อนมันมีกลิ่นแรงนะคะ
ใช่
มันจะมีสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์นครปฐม
อืม
ขิงนครปฐมกับขิงดำเนิน
อืม
ขิงดำเนินสะดวก
โอ้มาจากแถวบ้านที่อยู่
ใช่
<laughs> จริงๆบ้านอยู่พระรามสอง <laughs> ใช่
<laughs> นะ ไม่รู้เลยใช่ไหม แต่ว่าก็คือตอนนี้มันก็แบบผสมผสานกันไปแล้วนะคะแต่ว่ามันก็ยังอาจจะมีลักษณะของกลิ่นของมันนะคะลักษณะของเขาเรียกว่าอะไรอะลักษณะของแง่งมันความใหญ่ความเล็กอย่างเงี้ยขิงไทยจะใหญ่จะเล็กหน่อยนะคะแล้วก็บางแปลงคือมันจะมีคนที่ปลูกเพื่อทานโดยตรงกับคนที่ปลูกเพื่อที่จะเป็นพืชเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม อื
นะคะปลูกขายโดยเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ
ก็ถ้าปลูกขายบางคนก็นิยมสายพันธุ์ต่างประเทศ
อ๋อ
สายพันธุ์ต่างประเทศเนี่ยคนคิดว่าเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นขิงมันจะใหญ่หน่อย
เออ อา
นะคะ ตัวแง่งมันจะใหญ่หน่อยแล้วก็กลิ่นจะบางกว่า
อืม
เนาะกลิ่นจะแบบว่าเบาบางกว่าขิงไทยขิงไทยจะเอามาชงชาเอามาทำกับข้าวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คนจะเข้าใจว่าเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นแต่จริงๆเขามาจากไต้หวัน
อืมอ้าว <laughs>
แปลกๆไหมเพราะว่าไต้หวันจะเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะพัฒนาในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์พืชเยอะนะคะแล้วก็สายพันธุ์ไต้หวันจะเป็นสายพันธุ์ที่ส่งไปญี่ปุ่นมากที่สุดก็เลยคิดว่าเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่น
ค่ะ อ๋อโอ้นี่ความรู้ใหม่อ๋อค่ะ
ที่เราทานในซูชิอะ
นั่นคือสายพันธุ์
สายพันธุ์ไต้หวันใช่ใช่แต่จริงๆถามว่าใช้ขิงไทยได้ไหมได้
ไต้หวันอ๋อ อืม
นะคะมันอยู่ที่วิธีการดองกลวิธีการ
ซึ่งขิงไทยจะฉุนกว่า
ใช่มันขิงกว่า
อืม
มันเหมาะไปทำกับข้าว
อืมจริง
เพราะว่ากลิ่นมันหอม
ใช่ของไทยจะแบบอาหารรสจัดด้วยกลิ่นหอมๆแรง
ใช่ ทีเนี้ยเวลาเราไปตลาดมันจะมีขิงอ่อนขิงแก่
ๆค่ะ
ใช่ไหมคะเนาะ ขิงอ่อนเนี่ยเราจะเก็บเกี่ยวกันประมาณ5เดือน6เดือน
อ่า
ของน้องเอ๊ะ1เดือนยังไม่ได้เนาะต้องรอไปอีก
ยังไม่ได้ต้องรอ <chuckles> ต้องรออีกหน่อย
<laughs> รอไปอีก5เดือน
ค่ะนับเดือนรอ
มันก็จะได้เป็นขิงอ่อน
ค่ะ
นะคะ ก็เอาไปทำกับข้าวได้หลายแบบ
อื
แต่ถ้าสมมติว่าเราจะเอาไปทำยา
ม
หรือว่าเราจะเอาไปทำเป็นขิงผงที่เป็นชงชาดื่มอย่างเงี้ยค่ะ ชงเป็นชาดื่มเนี่ย เราต้องรอประมาณปีหนึ่ง
ต้องเป็นขิงแก่ โอ้8เดือนถึงปีหนึ่งอืม
8 เดือน ก็ประมาณให้คิดง่ายๆว่าปีหนึ่ง
ปีหนึ่งไปเลย
นะคะ ขิงอ่อน6เดือนเงี้ยจะได้จำง่าย
โอ
นะคะขิงอ่อนเก็บเกี่ยวเมื่อ6เดือน
้
ขิงแก่เก็บเกี่ยวเมื่อ1ปี
ค่ะ
นะคะ ทีนี้เขาชอบทานอะไรปุ๋ยอ่ะ เขาทานได้ทั้งปุ๋ยขี้วัวก็ได้ปุ๋ยขี้ไก่ก็ได้
อ่าแต่ปุ๋ยขี้วัวหายากมากค่ะ
บนเขาค้อเนี่ยหายากเราจะมีแต่ขี้ไก่เนาะ
เออหาได้แต่ขี้ไก่ <chuckles> ใช่
ขี้ไก่ก็ได้ค่ะ แล้วก็แต่ขี้ไก่จะร้อน เราต้องเอามารอแป๊บหนึ่ง
อืม
นะคะ แล้วได้ห่มดินหรือยัง น้องเอ๊ได้ห่มดิน
มีการห่มด้วยฟางค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยแต่ว่าก็ห่มเสร็จแล้วก็มันก็ยังมีวัชพืชขึ้นอยู่ดี
ก็แปลว่าเราอาจจะห่มหนามันไม่ได้หนาเกินมันไม่ได้หนา
อ่าใช่มัน
ถ้าเราห่มดินหนาวัชพืชจะไม่ขึ้นหญ้าจะไม่ขึ้น
อ๋อ
งั้นเวลาที่เราห่มฟางหรือห่มตอนนี้เราจะมีใบสักเยอะใช่ไหมแถวบ้านเราอะนะคะเราจะมีใบสักเยอะเราก็ใช้ใบสักได้ใครที่ไม่มีฟางก็มีหญ้าอะไรก็เอาหญ้ามาคลุมได้
ใช่ค่ะ อ๋อ
เวลาเราเกี่ยวหญ้านะคะบางคนเขาเกี่ยวหญ้าเนาะหญ้าเยอะเกินไปอย่างเงี้ยค่ะก็เอาหญ้ามาคลุม
ค่ะ
ให้ห่มดินแทนฟางก็ได้
อ๋อ ทดแทนฟางได้เพราะจริงๆฟางก็บางทีก็หายากเหมือนกันเพราะมันไม่พอ
ใช่ใช่ แล้วเขาชอบเผากันนะจริงๆแล้วเนี่ยใครมีฟางนะอย่าเผานะคะเพราะว่ามีคนต้องการเยอะคนทำโคกหนองนาเยอะนะปีเนี้ย
อ่า
พอขุดโคกหนองนาแล้วก็อันหนึ่งที่จะต้องมาห่มนะคะไม่ให้ดินพังทลายเนี่ยก็เป็นฟาง
อ
นะคะเป็นฟางหรือเป็นหญ้าก็ได้นะคะหรือบางคนเขาปลูกในปอเทือง
ืม อืม
ปอเทืองจะมี N เยอะนะไนโตรเจนเยอะนะคะ
ค่ะ
ตัว NPK อย่างเงี้ยบำรุงดินโดยเฉพาะเป็นไนโตรเจนก็คือแทน
เขาปลูกเพื่อบำรุงดินใช่ไหมคะ
ปอเทืองก็เหมือนกับถั่วน่ะแทนที่เราจะโรยถั่วใช่ไหมแล้วก็ใช้ปอเทืองแทนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วก็สวยด้วยดอกมันสีเหลือง่
ใช สวยไปหมดเลยนะแล้วก็เกี่ยวแล้วเราก็
ค่ะ
เขาเรียกว่าปั่นเนาะ
อ่า
นะคะก่อนที่เราจะปลูกเงี้ยค่ะก็เป็นปุ๋ยอีกอันหนึ่ง
ได้เหมือนกัน
ทีนี้สูตรของการทำปุ๋ยนะคะมันจะมีปุ๋ยน้ำกับมันจะมีปุ๋ยแห้ง
อืม
นะคะปุ๋ยน้ำก็สัดส่วนเอาเป็นง่ายที่สุดนะคะถ้าน้องเอจะเอาไปทำก็มี เป็นปุ๋ยรสจืด
ปุ๋ยรสจืด
บ้านเรามีกล้วยเยอะ
ค่ะ
นะคะก็กล้วยประมาณ2ใบธง นะคะกล้วยเด็กๆกล้วยเด็กที่มีใบแค่2ใบนะเขาจะเรียกว่า2 ใบธงใช่ค่ะ
อ๋อโอเคยังไม่โตมาก สองใบธงอืม
สูงประมาณเมตรครึ่ง นะคะสูงประมาณเมตรครึ่งแล้วเราก็ใช้ทั้งหมดเอามาสับ
อ๋อ โค่นเลยเหรอคะใช่ไหมคะโค่นเลย
โทษเลยค่ะ ดินเดินใช้ได้หมดเลยนะอันนี้เราทำปุ๋ยน้ำนะคะเขาเรียกว่าน้ำหมักสมุนไพรรสจืด
อืม ค่ะ อ่า
เพราะเวลาเราห่มดินแล้วเราก็ต้องมาแห้งชามน้ำชามใช่ไหม แห้งชามก็คือใช้ปุ๋ย เรามีปุ๋ยขี้วัวเราก็ใช้ปุ๋ยขี้วัวนะคะ
ค่ะ
เรามีปุ๋ยขี้ไก่เราก็ใช้ปุ๋ยขี้ไก่โรยนะคะ ข้างบนโรยให้รอบๆ
อืม
หลังจากที่เราทำโดนัทแล้วเนาะ แล้วก็ห่มดินเป็นโดนัทนะคะ
ห่มดินด้วยฟางเป็นโดนัท
ใช่ สมมติว่าเรามีต้นไม้นะคะ เรามีต้นไม้อยู่ เราจะห่มดิน เราเว้นให้ห่าง จากต้นไม้เนี่ย1คืบ เพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นรา
อ๋อ
นะคะ นะ แล้วเราก็ห่มเป็นรูปโดนัท หนา1ฝ่ามือ
ค่ะ โอเค
แต่ช่วงนี้ก็คือฝนตกอ่ะ
สูง
คือจริงๆแล้วขิงนะ ควรจะปลูกหน้าฝน
อืมซึ่งก็หน้านี้แหละ
ใช่ ซึ่งคือหน้านี้เพราะว่าขิงเขากินน้ำเยอะ
อืมนี่ก็ปลูกไปก่อนหน้าฝนหน่อยหนึ่ง่ค่ะ
นะคะ ใช แล้วเขาต้องการ น้ำไปจนตลอด 12 เดือน
อืม
นะ ดังนั้นก็ปลูกตอนปลูกช่วงเวลานี้จะทำให้ขิงติดนะคะ แล้วก็ ประหยัดน้ำ
แต่ยังดีที่คือทำแบบระบบน้ำไว้ก็ยังค่ะ
ดีมาก ดีมากนะคะ แต่ก็จะต้องบอกบางคนที่อยาก
ต้องใช้น้ำเยอะ
จะปลูกขิงนะ จำเป็นที่ต้องคำนวณน้ำนะคะ ให้เพียงพอ เพราะว่ากว่าจะเก็บเกี่ยวได้1ปีเนาะ
อืม
ทีนี้มาปุ๋ยน้ำต่อ เราสับ เมื่อกี้กล้วยนะคะ กล้วยอะไรก็ได้ ความสูงประมาณเมตรครึ่งมีหรือ2ใบธง
มีสองใบธง ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สับ สับ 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 ให้ละเอียดเลยนะคะ
อืม
สัดส่วนก็คือ 3 กิโล นะ กล้วย 3 กิโลนะคะ น้ำตาล 1 กิโล
อื
น้ำ 10 ลิตร
ม
หมักเดือนหนึ่ง
น้ำตาล3 โลน้ำ10 ลิตรหมัก1 เดือน
หมัก1เดือนเอาแค่นี้แหละ
ใส่ในถัง
ใส่ในถังเนี่ยแหละค่ะ เอาง่ายๆ
ค่ะ
แล้วก็มาใช้ได้ สัดส่วนในการลดนะคะ 1 ต่อ 200
1 ต่อ 200
ก็คือหรือว่า 1 ฝานะคะ สมมติว่าเรามีฝา เราใส่ขวดไว้ 1 ฝานะคะ ต่อน้ำ 5 ลิตรน่ะ
อืมฝาขนาดนี้เองเหรอคะ
แค่นี้เอง
อ๋อ
นะ เพราะมันเป็นหัวเชื้อ อันนั้นเราทำเป็นหัวเชื้อ
อืม คือเข้มข้นเลยที่เราทำไว้
เข้มข้นใช่ค่ะ จริงๆบางคนที่ตั้งดีๆเนี่ย 14 วันก็ใช้ได้แล้ว
อ๋อ โอเค
นะคะแค่นั้นเองง่ายๆ ก็คือปุ๋ยน้ำ รสจืดเนี่ยมันจะช่วยในการที่จะปรับสภาพดินด้วย
อืม
นะคะ มันจะปรับสภาพดินให้มันโอเค แล้วมันก็มีแร่ธาตุด้วย ทีนี้เมื่อกี้น้องคุยกับน้องเอ น้องเอบอกว่ามีแมลง
ใช่ค่ะมีแมลงค่ะ
ใช่ไหมคะ ถ้ามีแมลงเนี่ย ของกลุ่มกสิกรรมธรรมชาติที่เพชรบูรณ์เนี่ย เราใช้น้ำส้มควันไม้
อ๋อ
เรามีน้ำส้มควันไม้เยอะเพราะเราเผาถ่านด้วย
ค่ะ
นะคะ จริงๆจริงๆถ่านก็เป็นตัวที่เก็บน้ำไว้ได้ดี เพราะว่าในถ่านจะมีรูพรุน
อื
เวลาที่ฝนตกมาเนี่ย
ม
น้ำจะไปค้างอยู่ในภายในถ่านเนี่ย งั้นเวลาที่น้องเอจะบำรุงขิงของน้องเอเนี่ย น้องเอก็สามารถที่จะเอานอกจากไปซื้อน้ำส้มควันไม้มาแล้วเนี่ย ขอถ่านเข้ามาด้วยนะคะ
คือใส่ถ่านไปรวมกับน้ำส้มควันไม้เลยเหรอคะ
ไม่ใส่ถ่านตอนที่เราโรยปุ๋ยอ่ะ
อ๋อโรยอ๋อค่ะ
เนาะ มันจะได้ช่วยในการที่จะทำให้เราประหยัดน้ำมากขึ้น แล้วก็พวกจุลินทรีย์ต่างๆที่ย่อยสลายปุ๋ย
อ๋อ
นะคะ มันก็จะทำหน้าที่ของมัน
อืมแล้วเวลาฉีดนี่ก็คือเราก็ใช้เป็นแบบ ฉีดสายสะพายฉีดลงไป
ได้ แต่ว่าก็คือ 1 ต่อ 200
1 ต่อ 200
นะคะ หรืออาจจะให้เข้มข้นกว่านั้น 1 ต่อ 100 ก็ได้ในกรณีที่ฆ่าแมลง
อื
นะคะ อันนี้ไม่ค่อยมีคนทราบ
ม
ไม่ค่อยมีคนทราบว่าตัว น้ำส้มควันไม้เนี่ย น้ำส้มควันไม้เนี่ยตัวมันเป็นกรดอะซิติก
ค่ะ
มันเป็นกรดดังนั้นแมลงก็จะไม่ชอบ
อ๋อเพราะน้ำส้มมันจะมีความเปรี้ยวๆใช่ไหมค่ะอืม
ใช่ มันเปรี้ยวมันแสบตา มันก็ไปแล้ว
แสบอืม
เออ นะ มันก็เป็นวิธีเขาเรียกว่าชีววิถี
อื
นะคะที่จะช่วย
ม
ถามว่าฉีดบ่อยแค่ไหน เนาะ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีหรอก มันจะมีพวกหนอน
ค่ะ
นะคะ เป็นพวกหนอนที่จะ
แมลงเล็ก
เข้ามาทำลาย แต่ตอนน่าจะอายุประมาณ2เดือนกว่าๆ มันถึงจะมา
ๆอืมก็ถึงค่อยไปฉีดตอนนั้น
เนาะแล้วเราค่อยฉีดตอนนั้นก็ได้
ค่ะ
นะคะ
แล้วอย่างวัชพืชเนี่ยคะ
วัชพืชก็อย่างที่บอกคือห่มดินหรือใช้น้ำส้มควันไม้ที่เข้มข้น
อ๋อ อาก็ช่วยฆ่าได้
ก็ช่วยฆ่าได้ มันก็จะได้2อย่างแล้วก็ได้ประหยัด
อืมได้ไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่อยากใช้สารเคมีอยู่แล้วด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วเพราะว่าเราเวลาเราทานขิงเราทานมันเป็นพืชหัวใต้ดิน
อือหัวมันก็สะสมอาหารหมดเลย
ถูกถ้าเราใช้เคมีไปก็เคมีก็ไปอยู่ในหัวขิงที่เราทาน
ค่ะ
เราเอาไปทำยาสมุนไพร เราเอาไปทำยาในของแพทย์แผนไทย หรือเรามาต้มอะไรมันก็
อืมก็จะไม่ดีต่อผู้บริโภค
ใช่ แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่สบายใจอะเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ ก็อยากจะหาวิธีธรรมชาติก็เลยเนี่ยค่ะขอคำแนะนำจากพี่เอมี่
อ่ะ ทีนี้จริงๆแล้วเรามีตัวที่ฆ่าแมลงเนี่ย เรามี น้ำหมักสมุนไพรรส เผ็ดร้อนก็ได้ ก็เอาพริกมาผสมก็ได้นะคะ หรือว่าสมุนไพรที่เผ็ดร้อนก็ได้
อืมพริก
เอาขิงมาตำก็ได้นะ ตัวขิงเนี่ยเอามาตำแล้วก็เอามาทำเป็นน้ำหมักเพื่อที่จะฉีดก็ได้
อาแล้วอย่างพวกพริกไทยพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เอามาหรือเปล่ามันแต่มันเปลืองไหม <laughs> จริงๆกำลังจะปลูกพริกไทย
พริก พริกไทยมันจะแพงเกินไปแล้ว เออ เอาอะไรที่มันรู้สึกว่า แมลงจะไม่ชอบ
<laughs> ค่ะ
นะคะยาเส้นก็ได้นะคือสลับไปอะสลับไปก็คือเขาจะได้รู้สึกว่ามันไม่ชิน
อ๋อ อาหมุนเวียนหมุนเวียนไปให้แมลงมันมึนๆ
หมุนเวียนไปนะคะ พริกก็คือเอาพริกมาผสมน้ำแล้วก็ กรองแล้วฟอกกี้เอาเครื่องพ่นนะลงเลยถ้าน้องมี5ไร่อะก็เอาเครื่องพ่นลงเป็นแบบอาทิตย์แรกก็อาจจะเป็นน้ำส้มควันไม้ใช่ไหม
อ๋อไล่ไป
อาทิตย์ต่อไปหรืออีก2อาทิตย์ต่อไปก็เป็นพริกใช่ไหมคะอีกอาทิตย์2อาทิตย์ต่อไปก็เป็นยาเส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันจะเป็นแบบชีววิถีวิถีทางธรรมชาติ
อืม หมุนเวียนไปเรื่อยๆ
เนาะ หมุนเวียนไปเรื่อยๆแล้วก็น้ำหมักรสเปรี้ยวบ้างนะคะ
ค่ะ
ทำจากคือสัดส่วนเท่ากันเนาะก็คือสับปะรดก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้ที่เปรี้ยว
อะฮะค่ะ
นะคะ3กิโล
3กิโล
น้ำตาลจะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นวิถีธรรมชาติจริงๆเราใช้น้ำตาลทรายแดง
อื้อฮ
นะคะเราจะไม่ใช้หรือว่าน้ำตาลที่เป็นน้ำตาล
ื อ
ไม่ได้ผ่านการขัดสี นะคะ หรือจริงๆถ้าเป็น EM ตอนนี้ปลูกอ้อยกันนะ ถ้าเกิดว่าใครใช้ EM ก็โอเคก็อนุโลมไม่เป็นไร
อา
นะคะ แต่ถ้าให้ดีก็คือใช้เป็นน้ำตาลสูตรอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สูตร
ก็คือกล้วย 3 กิโลนะคะ หรือถ้าเราจะใช้สับปะรดก็สับปะรด 3 กิโลนะคะ
ค่ะ
น้องเอ หรือว่าสมุนไพรอื่นๆ รสหอมระเหย รสเมาเบื่ออะไรเงี้ย ก็ 3 กิโลเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำตาลทรายแดง 1 อันนี้สูตรที่ง่ายที่สุดนะ
อืม
จริงๆเขาอาจจะอยากให้ใส่รำข้าว แต่ถ้าเราไม่มีก็เว้นไปก็ได้นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็น้ำ 10 ลิตร
อ๋อ
หมักไว้อย่างน้อย จริงๆอย่างน้อย 6 เดือนนะคะ แต่เราลองเทสดูถ้า 1 เดือนเราเก็บดีๆนะคะ ปิดฝาแล้วก็ทุกๆ3 วันก็มาคนทีนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อา3วันคนทีค่ะเก็บไว้1เดือน
เก็บไว้ 1 เดือนก็พอจะออกมาใช้ได้แล้ว
ค่ะ
จริงๆจริงๆก็คือตามสูตรต้อง 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งอ่ะ แต่ว่าลองเช็คดูถ้ามันเปลี่ยนแล้ว บางทีมันอยู่ที่อุณหภูมิ นะคะ ถ้าอุณหภูมิพอเหมาะเนี่ยเดือนหนึ่งก็ได้ละ
อืม อ๋อดีจังเลยค่ะ
นะคะ ง่าย วิธีง่ายๆ
ค่ะยังไง
นะคะ
ขอบคุณพี่เอมมี่มากเลยนะคะสำหรับความรู้ในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วชวนมาใหม่เนาะ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ยังไงอย่าลืมลองเอาความรู้ไปใช้ดูนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด Subscribe กันด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
กดกระดิ่งด้วยนะ
<laughs> กดกระดิ่งด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ